เรื่องเรียนนะคะ
มี
ก็เปิดวันที่สามกุมภา
เฮ้ย
ค่ะ สามกุมภาเป็นวันเสาร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
นี่มันนี่มันเพิ่งที่เราอัดเทปนี่มันเอ่ออัดคลิปอยู่ตรงนี้นะฮะ
อืม
วันที่สิบหก สิบห้ากันยาแล้วนั่นมันกุมภาเลยนะ
คุณเก่งพี่ไม่ใช่อายุ
เออ
สามสิบแล้วนะเข้าใจนะคะ
เออเออโห
พี่ กันยาเต็มมาแล้วก็ย่างเข้าเจ็ดสิบสี่แล้ว
ครับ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 
นะคะเจ็ดสิบสี่แล้วก็เอ่อฉะนั้นถ้าเปิดบ่อยก็ไม่ได้
ครับครับอืม
นะคะเหนื่อย
กุมภาเลยนะฮะก็เรียกว่า เอออีกนานเลยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะฮะก็ ในคลิปต่างๆนานาเราก็พยายามจะค่อยๆปล่อยความลับความรู้นะฮะ
ค่ะ
อย่างจริงๆนะฮะไม่มีเม้นนะฮะไม่มีเม้นเม้นบ้างนิดหน่อยแล้วกัน
คือที่ท่านดูเนี่ยนะคะที่เอาออกมาท่านให้ความรู้ในรายการเนี่ยบางคนบอกโอ้ยหนูไปทายเขานะเขาชื่นชอบตรงนี้ที่คุณดูเนี่ยนะคะกับในห้องเนี่ยมันต่างกันในห้องเนี่ยที่คุณดูตรงนี้ประมาณไม่เกิน
ครับ ใช่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะคะอีกแปดสิบห้าจะอยู่ในห้อง
ใช่ใช่
นะคะอันนี้สอนสำหรับเป็นอาชีพ
ครับ
นะคะและเมื่อท่านรู้ศาสตร์นี้ท่านจะมาวางแผนชีวิตของท่านเลย
อืมใช่
นะคะอย่างวัดมือไปเนี่ยท่านก็เก็บลายมือไว้เลย
ใช่
นะท่านก็ไปซีล็อกเป็นร้อยใบเอาออกมาดูว่าตรงนี้เราจะทำอะไรเราก็วัดสเกลเลื่อนไปกี่ปีก็ว่ากันไป
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
นะคะ